กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean Channel กันนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Fisher Cat กันนั่นเอง ซึ่งเกมนี้ทุกคนก็คุ้นกันอยู่แล้วเนาะ เราเล่นจะเป็นวันนี้เราจะมาเล่นเป็น EP ที่ 4 แล้วนะ คือแป๊บเผลอๆแป๊บเดียวก็ EP 4 แล้วทุกคน โอ้ นี่ก็ตู้ปลาเราก็มีปลาเดิมๆ แล้วก็ออกก่อน EP ที่ 4 หรือเปล่าไม่รู้ผมจำได้ EP ที่ 4 นะ EP เลย EP เดียว EP ที่ 4 เลย โอเควันนี้จะมาเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ แบบไม่มีเป้าหมาย ถ้ามีเป้าหมายปุ๊บค่อยไปตั้งเป็นคลิป งี้ก็ได้ด้วยเหรอ ใช่ Sunfish ไม่เจอเลยอะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่ EP ที่ 2 เสียใจมากเลย จับแต่ไอซี่ มีแต่ไอซี่ คือเราต้องรอกัน รอก่อน wave แรกๆไม่มีอะไรหรอก มีแต่ butterfly แย่งกินปลา เนี่ยทำไมเราต้องมีออกซิเจนเยอะๆ คือเราต้องรอไปนานๆ แล้วก็จะมีอะไรน่าสนใจมาไหม มีแต่แมงกะพรุนตัวยักษ์ ไม่ปลาไอซี่เรืองแสง มันธรรมดา ธรรมดา สมกับชื่อวันธรรมดาจริง ปลากัด ปลาอากาศเอาไว้ก่อนเลย อ่ะ ไม่ชอบกินนักใช่ไหม ปลาอากาศอยู่ไกลอะ ไม่ถึง มีแมงกะพรุนยืนบังอยู่ ไม่มีปลาอะไรพิเศษเลย มาตรงนี้หน่อย โอ้โห ไม่มี เวฟที่ 5 แล้วนะคุณ อุ้ย ปลาเป้า กูน่า อุ้ย ปลาอากาศ อุ้ย ปลาเขียว ปลาใหม่ เรียบร้อยไม่ทัน แอว เกลือ มีปลาปักเป้าได้เยอะอยู่ ตัวหนึ่ง 81 เท่ากับดอลลี่ ปลาปักเป้าถือว่าโหดมากเลยนะ ปักเป้าเท่าไหร่ เราเอามาไว้ในตู้สิ 500 ปลากาเท่าไหร่เนาะ 3,000 อันนี้ 500 เอง คือมันพองลมได้ไหมอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยตอนพองลมปูปูปูในควาเรียม คือถ้ามันไม่พองลมคือแบบจับง่ายมาก แบบพองลมแบบเป็นอมตะเลย ไปต่อ ไปที่ Fisher Cat Dream กันดีกว่า คือไม่มานานละ อุ๊ยอุ๊ยปลาใหม่พี่ปลาก้อนเนื้อ คือที่มันยากก็คือมันขยับแบบเนี้ย มาล่อมา อุ้ยมันขยับ คือได้ไป2,000เลยเหรอ ปลาเนื้อเน่าจับปลาอะไรไม่รู้จับไปหมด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  ปลากัดจับอะไรหมด จับให้หมดจับให้หมด ของใช้สิ่งของมากมายเลย หมด ปิ้ว Fisher Cat Dream คือไปที่ฟาร์มตังที่ดีมาก ไม่มีปลาแมลงเต่าทองปลาเนื้อเน่า อู้ตัวแปลกๆเพียบเลย ได้เงินเยอะมาก ไปซื้อ <laughs> ไปซื้อถังออกซิเจน เพิ่มเอาไม่พอ มาต่อไป ปิ้ว อันนี้ก็ Coral Reef คือแบบ เล่น Fisher Cat Dream แล้วก็ Coral Reef นะ อันนี้ซี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวตัดไปที่ wave แล้วผมตัดไปที่ wave 3นะ ตอนนี้ก็ wave 3แล้ว ดูสิ จะเป็นไร ไม่ปลากัด ปลาบัส ปิ้ว ก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมาก ดู จุกชุมกันเต็มเลย เว็บที่4แล้วนะ อุ้ย ปลาทองคำ อุ้ยอุ้ยปลาบัตเตอร์ฟลายยักษ์ อุ้ย เอากินหมดเลย ปลาอากาศก็ยิงไม่โดน อย่ากินปลากาเรา มีปักเป้าดูปักเป้าเนี่ยยิงไม่เข้าเลยเห็นไหม ปลาผีเสื้อยักษ์ วิตัวอะไรอะ แมวหมดแรงละแมวเหนื่อย ปิ้ว กลายเป็นช่องแมว Changgrean channel ละเดี๋ยว วิปลาผีเสื้อยักษ์ได้ตังค์โคตรเยอะ แล้วก็ปลาเขียวคือปลาอะไรอ่ะแล้วก็ปลาหัวใจ นี่มีตัวใหม่เยอะอยู่ไปต่อ Coral Reef 73% ละ วันธรรมดาเดี๋ยวผมข้ามไป wave 3มาเดิม โอเคตอนนี้ wave 3ละ ดูซิมีอะไรไหม ก็ไม่ค่อยมีวันธรรมดาธรรมดาจริงๆจับนี้มู่ไม่โดนอีก ปลาอากาศก็ไม่มี คือมันมีแต่ปลาธรรมดา แมงกะพรุนเริ่มมาละ วิปลาอากาศมาละ วิก็ผิด วิไม่โดนปลาอากาศ ทำทุกอย่างเพื่อปลาอากาศอะ มีประโยชน์มาก ปลาแอปเปิลมา อุ้ย butterfly fish มา กินเหยื่อมันเป็นเหยื่อซะเองเลย ไอ้ปลาโอ้โหโดนแมงกะพรุนแป๊บเดียว นี่อย่างน้อยก็ได้ตังค์เยอะ คือมันก็ไม่มีปลาใหม่เอาแมงกะพรุนยักษ์ตัวใหม่อ๋อเราไม่เคยจับไง กินอะไร ปลาควอโตร ปลาสามเหลี่ยม ก็ได้ วันธรรมดาอีกละ แต่วันนั้นเป็นวันธรรมดาแต่มีปลา sunfish มาด้วยคือมันมีโอกาสน้อยมากเราโชคดีมากๆเลยตอนนั้น เดี๋ยวผมข้ามไป wave ที่3เหมือนเดิมนะ โอเค wave ที่3ละดูสิมีอะไรไหมเวฟควอโตร ไม่โดนเลย ไปทูน่ามาอีกมา แม่ มาโดนช็อต ทูน่าจับยากมาก ถึงผมเคยจับแล้วก็เถอะ มันอึดแล้วก็เร็วอีก อุ้ยปลาเป้าพองลม ดูหน้าตาของปลาอากาศเลยตอนนี้ อุ้ยปลาอากาศปลาอากาศตรงนี้ก็มี อุ้ยไม่ทันอ่ะจับปลาอากาศไม่ทัน จับทันอยู่แต่มันไม่ให้อากาศไงมันเราแพ้ก่อน จึ๊บ มันน่าจะมีตังพออัปเกรดแทงละ ไป อันนี้ครั้งสุดท้ายนะพอนะ refreshing day จับหนึ่งตัวพอ เผื่อเราจับไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวข้ามไปเวฟ3ตอนนี้ก็เวฟ3ละ ช่วงนี้เวฟ3มันไม่ค่อยมีเลยเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปเวฟอื่นๆดีกว่า ถ้ามีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมจะกลับมานะ โอเค ตอนนี้เวฟ4ละ ปลาควาโตรชอบผมมาก มา นี่ปลาอากาศ ปุ้ง เกือบเต็ม จึ๊บ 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 อุ้ย butterfly fish เฮ้ย นั่นกินปลาแอปเปิลตัวไปแล้ว โคตรเกลียดเลย ทูน่าก็จะไม่ได้ทูน่าทูน่า มันยิ่งกว่าปลาปักเป้าแล้วนะทูน่าพอ เริ่มหัวร้อนละ <laughs> แล้วก็ใช้ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย ถ้าใครอยากให้มี EP หน้าก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะ แต่ถ้ายอดวิวดีผมก็ทำให้อยู่แล้วแหละ ก็บ๊ายบาย วิว